โควิดกลับมาแล้วนะครับ ร้านของคุณเตรียมพร้อมรับมือแล้วหรือยัง ยอดที่ผ่านมา เจ็ด วัน ผู้ติดเชื้อสูงสุดถึง แปดพันเก้าร้อย คนต่อวัน ร้านอาหารหลายๆร้านเริ่มคิดกันแล้วว่า เครื่องล้างจานอัตโนมัติสำคัญ หากพนักงานล้างจานของคุณติดโควิด ต้องกักตัวทำงานไม่ได้ คุณจะทำยังไงกับมันต่อครับ แค่พนักงานล้างจานของคุณลาป่วย ร้านคุณก็สะดุดได้แล้วครับ แต่วันนี้ Dishwashmate เครื่องล้างจานอัตโนมัติไม่ต้องใช้คน แต่วันนี้ครับ เครื่องล้างจานอัตโนมัติ Dishwashmate ซีรีส์ใหม่ตัวนี้ไม่ต้องใช้คนที่สำคัญกว่านั้น ประหยัดแรงถึง สาม คนล้างได้ภายใน หนึ่ง นาที เพราะร้านอาหารที่มีระบบรอดทุกวิกฤตโควิดจะกลับมาอีกกี่รอบเราไม่รู้จริงๆครับ แต่วันนี้เครื่องล้างจาน Dishwashmate ทำให้คุณไม่ต้องเกิดการสะดุดระหว่างทางที่โควิดกลับมา และตอนนี้ Dishwashmate ของเรามีให้คุณลูกค้าได้ทดลองใช้งานฟรีเข้ากันมาเลยครับ คลิกไปตรงนี้เข้ามาทดลองใช้งานตัวเครื่องฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย จะได้เห็นว่าเพียงหนึ่งนาทีสะอาดจริง สวัสดีครับ